านน้องทองเลยจ้าพี่น้องทุกคน อ้าว อยู่บ่เลยแม่เรา
บ่อยู่
จักเห็นอยู่บ่ซะ
อยู่ที่น่ะ เนาะ แม่นางทองอยู่บ่ป้าเด็กๆเอาขนมเด้อเด็กๆเด้อสิให้ขนมกินดอก
ร้านเฮานี่ล่ะ
ร้านแค่วะนี่บ่เออ บ้านนี่ก็คักเนาะ
เบ้นมาซะมักหนูหน้าให้ล่าเห็นบ่
เป็นหัวเลยเนี่ย
ห้องนู่นนาโด เออเอาไป
แม่นไปเบิ่งแล้วเด้อ
ซ้ำนี่บ่ อันนั้นได้จ้ะอันเครื่องยังไหนเบิ่ง
บ่ได้บ่มีหยังเลย
ทางหน้าเด้ ไม่ยัง
ทางหน้าก็บ่มี
มีแต่เครื่องเฮาเนาะโอเคไป อัดอีกหลกหลดไว้ ไป มายามแม่เพิ่น
มือมือนี้บ่
มายาม เมื่อมื้อนี้แหล้วเจ้าน่ะก็เมื่อแล้วนี่
ช่องนี้
เมื่อนำกัน
เออ
บ่ เราอยู่บ่เฮือ ฮะ
แม่อันนี้
บ่เห็นอีกแล้วบัดนี้ ไปไปไปมาทางพี่ก่อนไปไปท้องไป เราไปใส่เกาะ เห็นนูนาบ่ลูก ไปทางไหนเกาะ ไปตักน้ำบ่ เออ เออนี่เฮาฮอดบ้านนางทองเลยเด้อพี่น้องเด้ออันใส่เฮือนป่าโจน
พูดทางในกด
เอา
ทางหลัง
ไปสิขามไปหาเราได้รถก็ หลอกหมด อย่างก็จะคูดก็จะยังทองเลย บ่เสือใจเนาะบ้านนี่เด้อเด็กน้อง บ้านแล้วก็ บ้านนางทองแล้วถูกกว่าหมูกว่ากองเนาะทองเนาะ <laughs> อย่านะไปหาซื้อดินอยู่เซโนบ่ทองเอ้ยใหญ่มากก็ไปหาเงินหาคำซื้อดินอยู่เซโนบ่
ลอยเลยนางบ่รถ
เป็นอะไร
ลอย
ลอยเลยหัดว่า ของต้อนของฝากเฮาก็หลายเติบเด้อพี่น้องเด้อ มาฝากมาต้อนหลายเติบ เฮาขับรถอัน อ้อมไปทางเฮือนเราได้บ่ทอง เออเฮือนป่าซ้อนหั่นนะ
สิได้ติ
เอาเจ้าบ่เคยไปเด้ ฮอดเลยพี่น้องเอ้ย
แม่เขาปลูกมะเขือ
ใส่เออเราปลูกเราพังเนาะอันนี้เฮือนป้า แผ่นโซลาร์เซลล์ก็ยังใส่อยู่บ่ที่เพิ่นซื้อให้ เออ วางไว้ก่อน
นี่เราปลูกผักเราก็ทำเนี่ย
อืมเอาเอาอันนี้ ห้อยไว้ให้เราท้องของต้นของฝากเขาน่ะ อืม อืม พี่น้อง
มันหอมมันจนเตือนเถอะ
ของต้นของฝากเขาก็มีมีปลาผวันแหน่หยังอียาแหน่ข้าวจี นี่ก็มีหมักเพชรหมักพาย เด้อจ้ะ
ใครอยู่
เออเดี๋ยวจังไปเอาไข่กับน้ำมันพืช
ลืมเลย
ไปเอาไปไข่ละ
ไปแล้วก็มาสิพาแกเอาไป
ห้อยสูงสูงคงกินนั่นพี่มาห้อยพี่ ตายเฮาบ่เจอเราเด้อพี่น้องเด้อ
มีหอยไว้ในก่อนเด้อ
บ่ เราไปไสนี่ ฮะ เบิ่งเด้อลูก ให้เบิ่งให้แน่ไปลูกไป
เปิดรถให้เดินมา
สิให้กินขนมดอกเอากระแจไปเลย
สิเปิดให้บ่ออกออกบ่
หลอกเด้อ
หน่อย
ล้างอันเด้อค่อยๆคลายเนี่ยเด้อ ทองดีใจเลยได้มาฮอดบ้านฮอดเมืองแล้วเด้อพี่น้องเด้อแม่เพิ่นก็จักไปทางใดนี่บ่เห็นนี่เฮาซื้อหลายอย่างมาอยู่พี่น้อง มีแน่มีหนึ่งแก๊สนี่ ข้าวต้มขนมของฝากสิ้นแห้งอันนี้ก็พี่น้องเอ้ยปลาแดกหมักเพชรแป้งนัวซื้อกะเออ สิ้นแห้งแน่ไหม นี่ เขาซื้อสิ้นแห้งมากะแสนหนึ่ง แป้งนัวแล้วก็ ปิ้งตับปิ้งไก่แล้วก็นมใส่ข้าวจี อืม มาผักเท่านู้นะข้าวจีนี่พี่น้องไง เออ เอา ห่อยไว้ก่อน ให้น้ำให้ไหนกว่า ให้นางทองไปโลหาแม่ก่อนแม่บ่อยู่ จักเราไปทางใดเนี่ย บ่อยู่เฮือนอยู่ซานเลยเบิ่งกว่าพี่น้องเลย เราปลูกเราฝังจังเบิ่ง เออยังสภาพเก่าแห้ง นักกว่าเก่าอีกเบิ่งกว่านี่ สภาพเก่าสภาพเดิมพี่น้องเราหอยพี่ยังขายอันนี้โอ้ย ไปตามภาษาแล้วเนาะพี่น้องเนาะคันนี้เราก็ยังหูจักเห็ดสวนแล้วนี่ อืม นี่วัวสวนเรา ครัวเรา ได้ไข่ฮะเรียกไข่แน่พี่น้อง มีไข่มีน้ำมันมีมีมี อ่าหลายอย่างครบของกินอะไรพี่น้องสิ้นแห้งน้ำนี่ เนื้อแดดเดียวอะไรพี่เนื้อแดดเดียวกับมัดบางใหญ่เอาไปไว้ให้ ป้าโจดนำมาให้เรา
ไม่ให้
อันนี้กับเพื่อนป้าของนางทองกับเรากับบ่ได้คือหมู่คือครูเนาะคือนางทองเว่าสุพังอะไรพี่น้องเอ้ย เอามาหลอกระเบิดรถนะทอง
เอาละ
หลายเด็กน้อยมันนอกก็เจ้าขูดรถขูดล่างนะ เออเออวางก่อน เฮาสิไปห้องเราอยู่ใช่เลยทองมันนี่ค่อยปวดเหี่ยวทอง เจอแม่นางทองซ้ำเด้อพี่น้องเด้อ ชักเราไปทางใดเนาะเนาะทอง
ไปค้าง
ของต้นของผากเฮาก็ห้อยไว้เรา เป็นพ่วงอยู่พี่น้องเลย เอาไปกินให้แม่ซอน อืมเดี๋ยวเรามาก่อนค่ะเราอยู่กัน โอ้ยังบ่เห็นแม่นางทองพี่น้องเอ้ย
ขนาดเราอยู่แค่มือกูบุ
อืม
เขาหูยึดแต่ใจยันเจ้าไปบ่ได้ไปใช่ไหม
ไปบ่เลย
ใกล้เติบ
อืม
เรามีถ่ายอยู่นะแต่เราไม่อยู่กัน
อืม เด็กเด็กน้อยเล่นมันแล้วย้ายขนมมันเป็นก้อนๆให้เขาด้วยท้องเด้อ
คนนี้หน่อยนะ
เอออืม
นี่ตรงเนี้ย
แล้วกับช็อกโกแลตคนละอันเออ
เราอยู่วะ
เรามาแล้ว เราเอาไหนลูก ฮะ
บอกไหวบอกไหวไปคนเดียว
บอกว่าจังไดลูกมาเอาขนมไปไว้
ย่างบักไม้คนเดียว
มาไว้ เออเอาเราอยู่บ่เลยยายเขาในขนมนั่นมายืนเรียนกันนี่มาเอาขนมลูกฮะมาบักหลามา
น้ำนี่เลยว่า
เก่งเว้ยเออแกแกยายเขาเอออันนี้อันนี้ก็คนละอัน ยายเด็กๆกินแน่พี่น้องเว้ย เอาสบายดีก่อนลูกทุญ่าก่อนเร็ว ทุเช
สบายดี
สบายดีแน่ นั่งล่ะสบายดีลุงป้าเช เอาแม่นั่น เออเออช็อกโกแลตเนี่ยนะท้อง เอาแม่อืม เอาช็อกโกแลตแน่ มันเอาเขาไว้ ไม่ยังไม่เท่า ให้ไม่เท่านะก้อนหนึ่งทอนทอง
สบายดี
เราอยู่บ่นี่
ฮะ
นี่เราอยู่บ่ แม่นั่งท้องอะนะ
ไม่เห็นบอก
ยายเขาคนละอันเด้อนี่เด้อเอาไว้ให้เท่าอัน้นาโนนา
โอ ยเอามือแม่ไปอยู่ดีนูลา
มันเยอะป่ะ
เออเอายายเด็กๆก่อนพี่น้องไว้บ่เห็นแล้วกัน
ไปสิเลยมันไปหากินฉันก็ดี
อ่าพาไปนำให้เฮาบ่
เติมใหม่เลยนะ
ไปนำแม่แม่จะให้เงินไปไหม
เชื่อบักหนูเด้จ้ะ
บ่เห็น
โอ้มันไปหากินเลย
มาเอาขนมก่อนลูกมาเอาขนมก่อนบักละ
มันไปหากิน
เออช็อกโกแลตน้ำเออเอาเขาไว้บัดนี้
ไปหากินไปหากิน
ให้เท่านู้นนะ
มันไปหากิน
ก็ยังอยู่หวยพวกนั้นไม่ได้
อยู่ห้วยพู้นเลยเนาะ
จะสิไปบ่เลย
เชื่อไหมฮักมันนะ
ให้
เด้
ป้านี่แน่ขนมน่ะ
อันนี้ เออยังนุ่มจบเจอ
มันเฮานอนนี่บ่
<laughs> บ่มีได้เบิ่งแล้ว บ่มีเรา
ปืดแล้วบ่มึงปืดหาละ
ปืดแล้ว
เราบ่อยู่เราอยู่ก็มีเสียงแล้วเสียงหนูนา
ป้องคนตกที่นี่น่ะ
บ่
ไป เอาผู้น้อยนั่นแหละไปนะยางทิมทิมทิมไปแล้วก็ห้ามชี
เราเราเราป่วงบ่
ไปใต้คูไปทางบ้านเวงผูแล้วกับหลงทางแล้วไปเชจอมหาด
เออ
ลูกแม่พันเมื่อเฮินโพจอมหาด
เออ เออเลยพ่อเราบ่เออจ้ะ
และละ
นะเฮาไปจอนเมฆ
ลูกชาวมันละ
เออเออเออ
จอน
ลงอาบน้ำ
เว้ากัน อ่ะ
โช
ลงอาบน้ำละเห็นเจ้าจะเมื่อ
อืม
คือถุงยางเฮอน่ะมา
บ้านบ่เออ ขึ้นบ่เฮอขึ้นขึ้นน้ำแล้วก็เขาก็ห้ามไปพระเฮานี่แหละห้ามเช่ได้จอมหาด
อืม
ไปแล้วก็ มีจักทางลบมาอีกขึ้นเฮอน้ำเขาไปอยู่จอมหาดได้สองคืน
อืม อืมอืมอืม
ลูกค่อยละมาชกนะ
เออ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 
เออ
แต่กบาปเราเนาะเรากับคนเนี่ย
เออ
มาแล้วบ่เมผู้
ก็น่ะเหม็นจะไปบ้านปู่บนนั้นแล้ว
แม่ซ้อนบ่นี่แม่ซ้อนสบายดี
ไปได้ลูกมาละ
ย่างเลย
ได้แล้วบ่
เทไปจะโฮโคพี่ หาไปนะฮอดนะกุกจานท่านได้มา
ในไซเราน่ะ แม่นั่งท้องน่ะอยู่บ่
ว่าแม่นมาไปเช้านี้
ยัง
บ่
อ้าว
ยังไปหากิน
บ้านนี่
วังสายมี
ของสายนี่บอก
ไปหาอยู่หากินแล้วสะเนาะ
เออยังไป
อะไรให้เขาได้
หาอยู่
หาอยู่
สิได้เพาะ
หากิน
หากิน
เรา
มือเลยมันมีไปมือชื่นมือนึงนั่นน่ะห้ามมาไม้ข้านกล้อง บักน้อยนั่นก็ห้ามชูมาใจชิเลย มาตัวโหหินเตะ
นี่จ้ะ
ด่านด่าด่านพี่บ้า
เออ
จักมัน
ไปการเคลื่อนมะนาวเพ้นเพราะว่าไม่ได้ไปการเคลื่อนมะนาวไปปล่อย
อืมมื้อนี้กับบักหนูนานั่นเว้า
เออ
เออ
สู้เผื่อว่าล่ะ
มันเราเอา
โสดโสดอันนะบ่าวทองเขาไปน่ะบริการบักดูหน้าก็ไปน่ะ
อืมมันก็เว้า
อืม
มันอยู่ไปการเคลื่อนมะนาวชับ
อืมอืมอืม
ชับโหล เอาโหลการมีได้เอา
มื้อนี้
ไปเฮามือเฮือนก่อนปะ
โค
คนมือเฮือนแก้วก่อนปะ เฮือนเราเนี่ยเมื่อเฮือน แม่ซอนก่อนเนาะแม่ซอนเนาะ
บักอันนั้นมาถาม
ผากรถนี่เด้อ
เออเออเออ
อายมึงนะมาถามมึงชื่อมึงน่ะเพชรน่ะเจ็บตาไหมที่เหลือเฮาตาแล้วก็กูก็เพิ่นว่าเจ้ามีบ่ยายอดมีกูก็ยอดยาเฮอชองเธอแล้วก็มือ
ถามว่าได้ได มา ท้องก็จะถือไข่ซอยให้เฮาเฮาสิมานั่งท่าอยู่เฮือนป้าซ้อนเด้อพี่น้องเด้อเฮือนผู้ว่านางทองเรามานอนน้ำนี่แหละ
แล้วก็ แล้วแม่ก็ถาม
นำมาอยู่น้ำป้าซ้อนนี่แหละ
แล้วแม่น่ะถามว่า อันชูได้บ่ปะเด้ไม่ได้มาควิดได้บ่ไม่ได้แล้วก็แม่ก็เอาเฮอ
เออ เฮาซื้อมาให้ครบเลยนะปลาแดกมักเพชรเป็นนัวนะป้าเออ
เออ
อยู่นี่เนาะเนาะชุมเจ้าหะเนาะ
เออ
คักและเฮือนแบบนี้ละคักและ
อืม
เอาเอาเอาขนมให้ ป้าไว้กับไข่เอาไว้ให้ป้าให้เล่าเลยไว้ให้เลยไปท้องคือขึ้นเทิงเฮือนให้เราย่างอันย่างชิ้นแห้งมากินข้าวก่อนปะ หิวข้าวแห้งเด้อพี่น้อง เขาบอกพ่อแม่ของนางทองเด้อพี่น้องเด้อบ้านนี้เลย
ไปบ่ไปนำมาเลยนะ
เออ
ไป
ใบน้ำก็กินข้าวแล้วก่อนเฮาสิเป็นลมแหละไม่ซ้อนเลย
ขึ้นมาทำกันเลย
ไป เฮือนปู่นางทองเรามานอนนำเด้อพี่น้องเด้อเฮือน ไม่เท่าซ้อนนางทองหันมานอนอยู่พี่เพราะว่านอนอยู่เฮือนของเรานะมันก็บ่ปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเด้อ เฮือนซานเรา
มึงอยู่ที่เลย
ก็อันคือเฮือนเก่าๆแต่กี้แต่สิลองซิมน้ำนี่อุก่อน
อันไปที่เลยแล้วอัน
เย็นแล้วว่าเย็นๆนี่ กระบวยพี่น้องอ่ะ มา มา น้ำคำบ่ อืม แซ่บแซ่บพี่น้องไอ้หอมน้ำคำนี่ น้ำใสใสน้ำอยู่ในอุเด้อพี่น้องเด้ออยู่ในอุอยู่ในโอ่งเอา โอ้ยแม่น้อยก็หิวข้าวแล้วสิเฮ็ดของกินกินข้าวก่อน พากันกินข้าวกินน้ำแล้วแล้วนำแม่นางทองอยู่ในผู้แหละป้าอยู่ป่าผู้แหละพี่น้อง ย่างไปป่าผู้แหละเด้อ
กินข้าวได้แห้งกินข้าวได้แห้งก็ยัง
แม่นแม่นเฮากินข้าวก่อนเฮาเมื่อยแห้ง
ไป เห็นเบ้าเชื่ออัน
เออ
เห็นเบ้าเชื่ออัน คันมันไปไม่ได้หาบได้ค้อนนะไปเบิ่งโดนมันเคยนอนท่านเลย
นั่นแหละก็ยังว่าอยู่ในหันเลย
คันมันหาบมันค้อนเชื่อ
เออ
มีเห็นมันคือมันขึ้นขึ้นด่าน
เฮ็ดข้าวเม่าบ่น่ะ
เฮ้อ
เฮ็ดข้าวเม่าบ่วะ
โอ้ยหลานชาย
เออ คือว่ามืดแท้เฮือนครัวนี่กะ
ไม่ได้ไม่กิน มืดนั่นแหละหันเด็ดดอกไผ่แม่กระต่าย
อืม อืมไฟฟ้าบ่มีบ่นี่
หาเม็ด มี
อืมมีไฟฟ้าอยู่
เออ
อืมใครอยู่ซะเราจะมีไฟฟ้าแม่เฒ่าซ้อนน่ะอยู่ผู้เดียวบ่แม่เฒ่า
อยู่ผู้เดียว
โอ
หาคำมา
้ลูกเต้าได้ซะ
ลูกนะเก้าคน
โอ
อ้ยู่บ้านนี่แหละ
เอาเขาก็อยู่ครอบครัวเขาบ่เอาคือบ่อยู่อยู่นำแม่ได้ซะ
มาละ เออ เขาเมื่อเฮิรนโผแต่เก้านะแม่ก็อยู่น้ำลูก
เอ อ โอ
แล้วก็โผปะแล้วก็
้
มาอยู่ผู้เดียวที่แต่คอยไปอยู่โฮมเอ้ยน้องไม่ได้
เออ บ่
อืม
โอ้ฮีผู้ไทยไงได
เออ
เออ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 
ความกินเชอะ
ซื้อของกินมาใครไหนแต่ซื้อของกินมาน่ะ
ได้กินเออ เห็นว่าเชื่ออัน
มืดในเด้อพี่น้องเด้อของครัวเราก็ได้
เข้าน้ำกะ อืม
ค้างของกินของอยาก
อีนางเบิ่งรู้ฉันนี่นะนี่ เป่าเข้าไหม้ทางนี้เลยเนี่ยน่ะ
หมักหุ่งเนาะโอ
น่ะ
้
อันนี้เฮือนลูก
ไผเอามาให้เจ้านะ
อันนี้นะเฮือนลูกชาวผู้หนึ่ง
โอ
อันนี้เฮือน้ลูกชาวผู้หนึ่งนี่น่ะ
สำสิกินเนาะสะเนาะ
เข้าเก้ากันเนี่ยยังขึงถังพี่
โอ้ยกินเกจนบ่ไหวเนาะไปเฒ่าเนาะเออ
มีไว้เรื่องเข้ากินน่ะอีทองมาอยู่นี่น่ะ ลังมือเห็นห้าเรื่องเม็ดเขาคอยกระตักเขาชานฮือ
เออแม่นแล้วก็บาปเราเนาะเอาเด้อพี่น้องเด้อห้องเราเนาะ
อืม เออไม่เท้าไม่เท้าช้อน
แม่เฒ่าซ้อน แม่เฒ่าซ้อนนี่ เอาก็
ลูกนะเท้าช้อน
เอาข้าวต้มขนมมาฝากเราพี่น้อง
คันเว้า ชื่อแม่น่ะ
ไข่แน่ได้สิอันฝากของกินของอยากไว้อยู่เพื่อนเรานี่แหละ
เออ แม่เท้าบุญ
อันนะเพราะว่าคันไปฝากเพื่อนคนอื่นเขาก็บ่ บ่ไว้เนื้อเสือใจว่าซีซะ เนาะแม่เฒ่าเนาะ
ถามอีทองนี้เออ
ปลาแดกเราแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยปลาแดกอันนี้เว้ย
<laughs>
คอยเราหมักหลาย
อืม อ้าว
เฮาสิกินข้าวกินน้ำแล้วแล้วเฮาสิไปนำแม่แม่ของนางทองอยู่ป่าพุ่น
อืม เออ
ได้คอยสิหานบ่แม่เฒ่า
อันนี้เราคนกินหัวเป็นหลายคนอยู่
อืม
เออบอกเขาแล้ว
อืม
ล็อกรถแล้วบอกเออเขาสิเอาเงินให้เขาดอก
เออ อืม
หาเขาไปนำยายเงินให้เขาเนี่ย
เออ
ฟังเธออะไรประเด็กเจ้าเนี่ย
อืมกินลูก
อืม
แม่นะฮะก็กิน อืม
อุ้ยต้นประเด็ก
<laughs>
ประเด็กน้อยเออ
โอ้ยหิวข้าว
มีจ้ามากได้หรือเปล่า
อืม
ทอดชิ้นแห้งมากินน้ำ อย่ามันไม่เท่ากับเป็นยังดอกดังรถ
นะน้ำนี้เด้อแค่เช็ดมือเด้อ
โดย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  กินได้ไหมข้าวต้มขนมนี่เอา เจ้าผู้เฒ่าให้กินโลดนะอืม น้ำเขาซื้อมาให้แล้วเออมากินท้องนั่งนี่นั่งนี่
เออหากิน อืม
นั่งนั่งนั่ง
กิน
เอาไม่เท่ากินน้ำกันได้
เออกิน
เอา ท้องนั่งเลยเฮา หิวข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
อากะจะฮอดมาแล้วนี่ก็บอกพ่อแม่ท้องทำ
มากับมากับมือวันนี้นะบ่บ่
กลับเมื่อแล้วคัน เบิ่งสภาพก่อนมันจะจะกลับบ่เนี่ย
อืม โชคไปหาผู้นั้น ไปหากะ มึงไปถามเนื้อดิน้อยอันเขาผู้เห็นไปเช้านี้นะมันหากบ่วะนะ
อืม
ถ้ามันหากนะชูญาท่ากะย่าชงขึ้นเห็นได้ไปเลย
เอาโอ้ยแม่นนะอืม
เออ
นั่นวะอืมสองคืนของเราไป
เห็นไปเห็นไปคานะไปบ้านจุมหาดเมื่อนั้นนะเขามาช่วงเท่านึงแล้วมีจักทางมากกลับคืน กลับคืนแล้วก็ไม่เท่าวาวาวมันได้ละเว้ากันนี้นะ
อืม
แล้วลูกมาเรามามาช่วงเชื่อหน้าบักพุ่มหูจักบนหน้าเบาพุ่มนี่
อืม
ขออีที่นะพุ่มโคกนั่นนะหน้าเขาอยู่หน้าโคกนั่นนะอืม มาแล้วกับเขามาช่วงหดท่านละเขาหูจักบัดนี้ทางมาอืม
อืม อืม แล้วมาเช้า
อืม
ทอดอารมณ์หวัดสิ
เออ
แซ่บแซ่บมาเช้ากินกินกิน
อย่าคู่นะเพนมือได้ชงคืนแล้วมือบาน
เออไปจัง
คู่บันจะขึ้นทะโมง
เออ
อืม
บิ๊กรถเขาอ่ะ
โมบุญคันทินนี่กะ เลิกบุญคันทิน ตอนเช้าหันขึ้นขึ้นมาแต่เชื่อบ้านแล้วกับ ไปช่วงชาการ อัน แม่ป้าอัญญาอุ่นเพนมาจากอเมริกา
อ๋อ
อืม มาจากอเมริกานะ ปีนั้นนะ เพนเธอที่บ้านนี้นะไป เพนเอสเพนจูดบางไผ่คือไปอัน
โดย แซ่บบ่
เอาของเอากองไปเช่บางไผ่เพน
ไม่เท่า
บัดไปแล้วก็
ใครเอาดื้ออยู่ว่าเจ้าหา กินกินมันเท่า
อืมกินแม่พันหักก็กินข้าว อืม
<laughs> กินเล่นเสือกินรส
อืม
กลายของกินเนาะ
อัน
กิน
มื้อแรงกะ นึ่งข้าวชุกแล้วก็กินแล้วแรกคอยอ่ะ
อืม
คุณนี่มากอะจงไว้เถอะ
อืม
มื้อเลยมึงกินข้าวแล้วบ่ท้อง แล้วกินแล้วกันนะมึงเยอะเลยอย่างเธอบัดเดียวนอนมันก็กิน อืม ความกินนะน้อยๆได้หลายคนในจงไว้เธอพี่ลือกะอืม
กินข้าวแล้วไว้ไว้แล้วจังสิปรับไปนำเราได้พี่น้องเลย
อืมงามเบิ้ง
รีบกินอยู่คอยนะพี่น้อง
อืม
บอกพ่อแม่นั่งท้องพี่น้องเลย
อืม
เขาก็อยากเห็นข้าวนูนานะอีต้นแล้ว
อืมคอยนะว่าโอ้ยคอยจะได้กูเอาไปเดี๋ยว
แห้งเหลืองกว่าเก่าบ่จุนี่ฮะ
ก่อนนี้ น้องคอยนะน้องกันคอยไปพบ
อืม เอาไปเลี้ยงนะก็พวกเจ้าก็
มันตีมันนี่ มันมาน้ำหน้าถามอีท้องนี่
อืม
มาเฮิรนคอยจังน้อยมาน้ำเอาโลด
เอาไปเชื่อง
มันน่ะไม่ได้เยอะมือ
มาอาบน้ำเลยก็ยังนำมือ
อืม อืม อืมมาน้ำเอาโลดเนาะ
เอาไปเชื่องบ่ได้บ่
ป้านมันเฮอมาน้ำ
ไม่เท่าเอาไปเชื่องบ่ได้บ่
เดี๋ยว คันมันอย่าไปน้ำอีท้องอย่าไปน้ำท้องล่ะมึงอย่าไปน้ำอีท้องมันไปน้ำโพมันมันเว้านานาลูดื
อ ม
อืม มีเฮอไปมึงมาจังวิเชียวเฮอไป
อืม
ไปหึงแล้วมีเฮอไปเนาะท้อง อืม
ไปนำหาเราได้ดิ
เขาละเว้า อันบ่อีท้องอยู่นะเขาเอามีเอาไปอยู่นั่งบ่
อืม
คอยนะอีตุนบักอันนี้แหละโอ้ยอืม
บ่
คอยน่ะมาอาบน้ำเพิ่มเมื่อนั้นก็คอยไปเห็นแล้วก็ เอาไปอาบน้ำหันห้องน้ำ
แซ่บแบบแซ่บ
น้องคอยหันอาบน้ำอาบในเฮ้ยแล้วก็
ไม่เท่า เรากินเบิ่งเด้อ
เมื่อนั้นก็อาบน้ำอาบนี่แล้วก็เห็นหนังชายอยู่นี่
เออ โดย
ออกมาแล้วก็โอ้ยลูกคอยจังไม่งาม
อืม
โยมีงามนะลูกกูอาบน้ำเฮ้อมึงมีอาบน้ำเฮ้อจักเถอะจังไม่งามปล่อยลอยอยู่เนาะ
อืม อืม
บอกลูกน่ะ
อืม
อืม ว่าเนเลยค่ะ
ได้ต้นมัน
คอยนเอาไปอาบน้ำแล้วก็ฮุบ อันชบูเชือกผมนี่กับ
เฮ็ดบุญเอาเนาะไม่เท่าเนาะ
เอา อืม
ทำบุญไว้เนาะ
ถามโลดคนคงเทงนี้ว่างกันตำข้าวนะกะนะมาตำข้าวนี่
เผื่อเจ้านะเพิ่นเอามา อืม
ตำข้าวนี่คอยก็ลงไปชื่อ
อืม
ขันมึงได้แล้วบ่บ่นชื่อเขาไม่มี
อืม
คอยก็เอาเป่าลงไปชื่อนะก็ลงพัดพัดข้าวนั่นน่ะคอยก็ลงไปเฮือมันพัด
เออเออ เรามาจะใช้เข่าเรานะ
มันเอาข้าวปุเขานะเฮ้นนะเขาโจกนั่นแหละมาตำ
อืม อ
อืมื
ม
หามันไม่มี
อืม
อืม มา คันได้บอกเขามานี้
ลูกชายเราได้สะไปทางไหนอ้ายนะอ้ายของมันเขาอยู่นี่
อันไป
เราไปเกี่ยวเข่าบ่
ไปเกี่ยวข้าวไปน้ำเขาเขาคือเขาชี้เป๋ามันเหมา
อืม โอ้
มันหักเอามาแล้วนะ มันหักเอามาแล้วนะชี้เป๋ายังยังหุกเป๋าอืม
ป้าเพิ่นได้สะ
เมื่อนั้น
ป้าป้า
อันป้านะก็ไปอยู่น้ำโพ
อาโก้ยเนาะ
เออ
อืม
ไม่ได้แจ้งแจ็คกี้ไปชี้ชื่อไปก็เฮินอยู่ก็ไม่ได้อยู่ที่ร้านเขา
อืม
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 คอยนะว่าบักอันนี้มาจมเมื่อนี้เมื่อนั้นนะเพชรนะเจ็บตาพี่ดินทางตาเจ้ามีบ่ยายศพอก็เอายาลงไปยอดเธอยอดเธอแล้วกะ
แซ่บเนาะ อืม
ประเดี๋ยวมือนะกูยังยอดเธออีกแล้วก็เขาก็ชงชามเธอยอดเธอ
โดย
ยอดเธอแล้วก็ดีแล้ว
อืม
อืม มีบ่ยายศอีป้าอีมี่เขาก็ยศเธออืม
กันดานนี่เนาะเพื่อนเขาเนาะ
อืม
ลูกใจบ่ทอง มีใจเลยทองเด้อ
โย
หาเงินหาคำพังความข่อยได้
อืมอ้าวคอยเบา
ให้พังความเฮาเขาบอกฮะ
อืมอืม หาเงินหาคำอืม
ชื่อดินอยู่เซโนเลยอยู่พุ่น
อืม
ได้เงินแล้วก็ฮุบแม่ไปอยู่น้ำ
เออ
ฮุบแม่ฮุบน้องไปอยู่น้ำเนาะ
เขาอยู่ดูวัดอันนี้
หนูหน้าได้ไปแต่อีตนกว่าหมู
เห็นเฮาอัน เอามามันผัดมานำเอามันน่ะไม่ได้ยังมือเห็นมาเฮือนคอยนี่นะ
เออ
ได้เปลือกคอยเก่าเฮากิน ว่าพื้นลงวัดลงว่าก็เห็นได้ขนมก็ก็ไปส่งเฮอฮอดเฮิน
อืม
อืมเท่า
อืม ไม่จะมาเถ่าเบิ่งได้พี่น้องเอ้ย
อืมคอยถามเดี๋ยวนี้ เห็นเห็น อันได้บอกเขากินมื้อนี้นะ
ห้องหิวเข่าวแห้งขอโทษเดี๋ยวขอยกินมุมมัมมุมมัมเลยพี่น้อง
มี <laughs>
<laughs> หิวแห้งไม่เถ่าเว้ยครับ
ขามากันมากินเขากินแดน
อืม
อืม
เขาจีคนละก้อน
กินข้าวจีแล้วท้อง
เดี๋ยว
เห็นบอกเขาเรียกนะสะอาดสะอ้างบ่ป้า
ยก
อยู่
เอาเลยค่ะ
เป็นระเบียบเรียบห้อยอยู่เฮือนเขา
อืม อันโคบอันกินได้มาเพชรดิบมันมือพ่อกระแบงเฮ้ออืม อันไปแรกนี่ก็ค่อยนะห่อไปเฮ้อ
โอ้ยกระบาดเจ้าเนาะ
อืม อากินกับข้าวเนอะกูก็ไม่ได้อันกินคอยก็ว่าเมื่อเลยได้อันกินกะ
อืม
แกงไหมแกงเพื่อนนะ ตักไปเฮ้อเชื่อถุงยางไปคอยน่ะ
มันอึดเนาะอยู่นี่เนาะอึดของกินเนาะทอง
อืม อึดนั่นแหละ
อึดบ่ไม่เท่า หมูเฮ็ดเป็ดไข่เจ้า
แต่เก่าแล้วไม่ได้อึด น้ำไม้กระเชนก็หามาขายเดี๋ยวนี้นะเขาไอ้โชนเป็นต้นได้เลยค่ะ
อืม อืมบ่มีหยังเป็นหยังเลย
ลงเลิกก็โชนเป็นต้นลงเลิกก็โชนเป็นต้นจะว่าในเลิกพี่เลิกแล้วมีดับ
อืม อืม
แต่เก้าว่าพื้นหนูพื้นเลือกกันนะแค่บ้านนี่ก็ได้กิน
อืม
อืม
บัดนี้บ่มีหยังเลย
ไม่ได้ชนเป็นต้นค่ะ นี่เทียงหูฮือนี่ก็จะไปเบิ้งนะแล้วจะไปโหลดเบิ้ง
ตายเนาะ อืม
ชนเป็นต้นชนเป็นต้นน้องชายนี่เป็นเราเอ็ดเวนเฮอคอย
โดย
คอยหลอบอ กูแล้วแต่ชู
อืม
กูขี้ขาน
นี่ในไข่เนี่ยเอาลงวัดอันไข่กัน
อืมเออลงวัดกับ
ไม่เท่านั้น กินโลเดอร์ไม่ต้องว่าว่าสิว่าเอาลงวัดแน่กินแน่อะไรเด้อเขาแบ่งให้พวกแก้วกับชิ้นห้องชิ้นแน่ขนมที่อยากอะไรจ้ะเห็ดกินโลดเด้อไม่เท่าเด้ออยู่ผู้เดียวนั่น
เออ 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 อืม อืม เอาลงกับแม่กะลงตัดบาดลงไป
กินโลดกินโลด
ท่านกะ อันนี้นะของถาวันเด้อ
อืม
อืมแม่น้อยธรณีอีชูนเทพบุตรเทวดาเฮ้อเขาหังเขามีเฮ้อเขาล้ำเขาโรยเนื้อของกิน แม่ แม่ยาบุญนี่เป็นผู้เอาลง อันนี้นะของถาวันแม่ถาวันเด้อพระมา
อืม
แม่เขาเว้าเท่านั้นเออ
แม่น้อยแฟมิลี่ซื้อเฮาซื้อน้อยเฮาซื้อน้อย
เออ
นางน้อยห้องเฮาเนี่ยครับ
เออ แล้วเลยจะเพ่นเว้านะเฮาท่านไปกับเพ่นกระเว้าของผู้นั้นผู้นี้แม่น้อยธรณีก็เออคือเขาหังเขามี
ได้ โดยโดยบ่เป็นหยังดอก โดย โดย
คือเขาล้ำเขาโลยเออแม่ได้พึ่งพาลาอิงแม่กระเว้าเท่านั้นแหละ อืม
โดย
อืม ถามเรื่องดังทองนี่อืม
เมื่อไซโน่เฮาบ่แว่อันบ่โทรหาเฮามีเบอร์เฮาอยู่ เฮาสิซื้อเออ
แม่มีเป็นฮอดโท
เฮาสิซื้อของกินให้เจ้า
อืม
มาฝากให้ผู้นี้เลย
แม่น่ะมีเป็นฮอด
เมื่อไรแว่เด้อมื้อหน้า
มีเป็นฮอดโท
อืม
เห็นมุ่งมีโทเฮอแต่เบอร์โทกะ
เอาเขียนชื่อไปให้เด้อ
จดเชื่อปึ้มไว้นะทำ
จะท้องเราเขียนชื่อไปให้เด้อ
นั่งท้องนี่
เราเมื่อเซโน
ผู้นี้ก็มีเป็นโทโทโทรศัพท์แม่น่ะเป็นอะไรโทรศัพท์ยื้อแล้วน่ะ
เราเมื่อเซโนแล้วก็ อ่านให้แน่ชู้นี่แน่
อืม
มีโทรหาแน่ว่าลูกหักเด้อ
เออ
เอาสิเป็นลูกหักดอกลูกหักเจ้า
เออเออสาธุหมอเอ้ยขอบมกขอบใจเฮือหังเฮือมีเฮือลำเฮือโลย
ชื่อฉันเนาะแม่เนาะ <laughs> สาธุแม่เฒ่าเอิ้ง
เออเงินคำมีเฮือบกเป็นหาดมีเฮือคาดเป็นวังเฮือไหลมากคือชายไหลแรงไหลมากคือแกงไหลเลยไปทั้งเตอมีผู้ช่วยแห่งเฮือไปทั้งเหนือมีผู้ช่วยแห่งช้างช่องพังค้างมีผู้ช่วยเงินช่วยคำลูกหลานเด้
สาธุ สาธุ
ออืม
ให้ร่ำให้รวยสมขอบอันสมพรปากเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
เออเฮือลำเฮือโลยเฮือมีคืออืม โยอืมไปทั้งเหนือก็คือตลอดปลอดภัยอืม
เมื่อแลโทรหาเฮาสิซื้อของกินของอยากให้เจ้านี่เลยชิ้นหมูกระดูกหมูบ่ยังบ่เอามาอ้อมมาแบ่งสิ้นแห้งสิ้นแห้ง
อืม บางแข็งเฮืออืม อืม อืม บางแข็งเฮือนาบางคาเฮือมือมือ
อันพักมีสี่ช่อ ผักกาดขาวผักกะหล่ำผักบ้งเอามาเอาไปลวกกินเนาะไม่เท่าเนาะ
อืม เออ เฮิรนค่อยน่ะมีไป
อืม
ลาไปก่อนนะจ้า
เชื่อดอก
ฝากกดไลค์ กดติดตาม
อืม
กดกระดิ่ง ฝากช่องแม่น้อย แฟมมีลี้จ้า บ๊ายบาย
ลาเลยเด้อจ้าพี่น้องเด้อเฮาฟ้าวเด้อพี่น้องฟ้าวสิไปนำแม่นางทองอีกได้อพี่น้องเอ้ย
อืมไปนำเบิ่ง
ไปนำหาเบิ่งก่อน
ไปแล้ว มือ